เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณทิศครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณทิศเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ในสมัยที่ตัวเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยคุณทิศเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย น่าจะสักม.4 หรือไม่ก็ม.5 เนี่ยแหละ ในช่วงนั้นคุณทิศเขาได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาโรงเรียน และมันก็เป็นกีฬาที่จำเป็นจะต้องเล่นคนเดียว กีฬานั้นมันคือยิมนาสติก ด้วยความที่กีฬาประเภทนี้มันมีคนเล่นค่อนข้างน้อยครับ และถึงแม้จะมีคนเล่นกีฬานี้ในโรงเรียน แต่มันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นเอาจริงเอาจังแบบคุณทิศ ตัวเขาเล่นจริงจังจนถึงขั้นได้คัดตัวเข้าแข่ง กีฬายิมนาสติกที่ว่านี้ครับ มันเป็นกีฬาที่คุณทิศค่อนข้างจะหวังใจเอาไว้แบบจริงจังมากๆ เพราะว่าตัวเขาถนัดกีฬานี้มาตั้งแต่เด็ก ประกอบกับการที่ตัวเขาเรียนไม่ค่อยเก่ง คุณทิศก็เลยคิดว่ากีฬาน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ซึ่งในจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลอนๆในวันนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่คุณทิศเขาซ้อมอยู่ที่ยิมกลางของโรงเรียนตอนดึก ผมขออธิบายลักษณะของโรงยิมของโรงเรียนคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ โรงยิมนี้ครับมันจะเป็นโรงยิมเก่าที่มีอายุหลายสิบปีแล้ว และมันก็ผ่านการรีโนเวทมานับครั้งไม่ถ้วน ด้วยความเก่าของโรงยิมตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ สถานที่แห่งนี้มันก็เลยเป็นที่ฮอตฮิตในเรื่องลี้ลับติดอันดับต้นๆของโรงเรียน จริงๆแล้วหน้าตาของโรงยิมมันก็เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละคุณผู้ฟัง ไม่ได้มีอะไรต่างจากโรงยิมอื่นๆเลย มันจะมีส่วนที่เป็นลานโล่งกว้างสำหรับกีฬาในสนาม แล้วก็มีห้องซ้อมกีฬาในร่มบนชั้น2ที่ทำเอาไว้เป็นชั้นลอย และที่พิเศษในโรงยิมแห่งนี้ก็คือ ห้องน้ำที่ชั้น2ของโรงยิมมันจะถูกปิดเอาไว้ แล้วก็ไม่ถูกเปิดให้ใช้งานตั้งแต่การรีโนเวทครั้งใหม่ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ มันไม่มีใครรู้เหตุผล ว่าทำไมห้องน้ำของโรงยิมแห่งนี้ถึงถูกปิดตาย และไอ้เพราะความที่ไม่มีคนรู้เนี่ยแหละ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องลี้ลับสยองขวัญในโรงเรียนที่เล่ากันปากต่อปาก ว่าไอ้ห้องน้ำของโรงยิมมันมีผีบ้าง หรือไม่ก็มีคนตาย หรือไม่ก็มีเรื่องราวสารพัดเรื่องเล่าที่เด็กๆสรรหามาเล่าให้เกิดความสนุกสนาน ในเย็นวันนั้นครับ คุณทิศก็ซ้อมอยู่ที่ยิมคนเดียวจนมืดค่ำ ด้วยความที่ตัวเขาเองก็ใกล้จะสอบคัดเลือกแล้วใช่ไหม คุณทิศก็ขออนุญาตครูเรียบร้อยแล้ว ว่าตัวเขาจะอยู่ซ้อมที่ยิมคนเดียว โดยที่ปกติแล้วครับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดมันหมดเวลาเรียน โรงยิมแห่งนี้นักการภารโรงเขาจะมาล็อกกุญแจ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ คุณทิดใกล้จะแข่ง เขาก็เลยไปทำเรื่องขออนุญาตซ้อมแต่เพียงลำพังเรียบร้อย แล้วโดยปกติในช่วงนั้นครับ หลังจากที่คุณทิดเขาเลิกเรียนแล้ว ตัวเขาก็จะมาซ้อมที่ยิมนี้อยู่คนเดียว แล้วก็ซ้อมอยู่เป็นประจำ อยู่จนดึกดื่น แต่ก็ไม่เคยเกิน 4-5 ทุ่ม เพียงแต่ว่าในเย็นวันนั้นเขาซ้อมหนักหน่อย เพราะว่ามันใกล้จะถึงงานวันแข่งประจำจังหวัด ตัวคุณทิดก็เลยตัดสินใจซ้อมจนดึกดื่นจนลืมเวลาไปซะสนิท ตัวเขาเองก็เตรียมเก็บข้าวของแล้วก็ล้างหน้าล้างตา เตรียมตัวกลับบ้าน แต่จู่ๆคุณทิดก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อ มันเป็นเสียงเรียกมาจากชั้น2ของโรงยิม มันเป็นเสียงผู้หญิงที่เรียกเบาๆ เรียกเย็นๆ ผู้หญิงคนนั้นเธอร้องเรียก ทิด มานี่หน่อย เธอพูดอยู่แบบนั้นประมาณ 2-3 ครั้ง โดยที่ตัวคุณทิดเองก็เงี่ยหูฟังอยู่พักหนึ่ง ตัวเขาก็คิดว่าตัวเองอาจจะหูฝาดหรือเปล่า จนกระทั่งเสียงนั้นมันเริ่มดังขึ้น ดังขึ้น แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนจากโทนเสียงเรียบเย็น เป็นเสียงที่ดูแข็งกร้าว ดูน่ากลัวเหมือนกำลังจะโกรธ ในตอนนั้นคุณทิดก็มั่นใจครับว่าเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยต้องไม่ใช่คนแน่นอน เสียงที่ว่านี้มันร้องเรียกคุณทิดอยู่ต่อเนื่อง แล้วมันจะเป็นเสียงคนได้ยังไง โดยที่ตัวเขาเองอยู่ที่โรงยิมแห่งนี้คนเดียวมานานหลายชั่วโมง มันไม่มีใครอยู่บนชั้น2ของโรงยิมแน่นอน ในตอนนั้นครับ คุณทิดก็เลยตัดสินใจเดินตรงออกไปจากโรงยิม ซึ่งในขณะที่ตัวเขากำลังจะปิดประตูใหญ่ สักพักมันก็มีลมเย็นพัดเข้ามาใส่คุณทิด ทำให้ตัวเขาเองขนลุกไปทั้งตัว และหลังจากนั้นไม่กี่อึดใจ ตัวเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันเป็นเสียงของพื้นรองเท้าผ้าใบถูไปไถมาอยู่บนพื้นปูนในโรงยิม เสียงที่ว่านี้มันดังอยู่ 2-3 ครั้ง จนกระทั่งตัวคุณทิดเองรีบกลับหลังหัน แล้วก็รีบวิ่งตรงไปยังประตูโรงเรียนทันที ในวันนั้นครับ ด้วยความที่ตัวเขาเองก็ใจคอไม่ค่อยดีแล้ว บวกกับความเหนื่อยล้า และก็อ่อนเพลียจากการซ้อมกีฬา มันทำให้ตัวเขาเองรู้สึกไม่ค่อยดี มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามจะสื่อสารกับคุณทิดตลอดเวลา จนกระทั่งเขาเดินทางถึงบ้าน คุณทิดตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอที่โรงยิมให้แม่ฟัง แต่แม่เขาก็ได้แต่บอกว่าคุณทิดน่าจะเหนื่อยจากการซ้อมกีฬาหรือเปล่า แล้วก็หูแว่วอะไรทำนองนั้น ซึ่งในคืนวันนั้นครับ ก่อนนอนตัวคุณทิดเขาก็อาบน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์บนหิ้งพระของบ้านตัวเองเนี่ยแหละมาผสมน้ำอาบ แล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนด้วย ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยที่สุดตัวเขาก็สบายใจ โดยที่ในวันต่อมาในขณะที่คุณทิศเดินทางไปโรงเรียนตามปกติ ในระหว่างทางที่เดินไปโรงเรียนครับตัวเขาก็จะผ่านหน้าร้านคุณยายขายหมูปิ้งคนหนึ่ง ยายคนนี้คุณทิศสนิทนะครับเพราะว่าเขาแวะซื้อหมูปิ้งยายแกอยู่บ่อยครั้ง แล้วไว้ตอนจ่ายเงินค่าหมูปิ้งจู่ๆยายแกก็ทักขึ้นมาว่าทิศหนูไปทำอะไรมาลูกทำไมหน้าตาดูหมองแบบนั้น คุณทิศเองที่คิดว่าตัวเขาเองน่าจะซ้อมกีฬาหนักเกินไปครับตัวเขาก็เลยตอบป้าแกไปว่าผมน่าจะซ้อมหนักแหละหน้าก็เลยหมองไปหน่อย แต่ว่ายายแกดันกลับทิ้งท้ายก่อนที่คุณทิศจะเดินไปโรงเรียน ยายแกบอกว่าไปทำบุญบ้างนะดูท่าแล้วเขาน่าจะไม่ปล่อยไปง่ายๆซึ่งทันทีที่คุณทิศได้ยินคำทักจากยายขายหมูปิ้งตัวเขาเองก็งงเป็นไก่ตาแตก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ยายแกพูดถึงมันคืออะไร เขารู้เพียงแค่มันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่นอนเพราะว่าฟังจากน้ำเสียงของยายแก ยายแกดูเป็นห่วง ในวันนั้นคุณทิศเขาก็เข้าเรียนเหมือนปกติทุกวัน ระหว่างวันเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังจนกระทั่งตกเย็นตอนที่คุณทิศไปที่โรงยิมเหมือนเดิมเพื่อฝึกซ้อมกีฬา แต่คราวนี้ตัวเขาชวนเพื่อนที่มีแข่งกีฬาเหมือนกันมาซ้อมด้วยเพื่อนคนนี้เขาชื่อว่าคุณปอ คุณปอเป็นนักกีฬาเทควันโดที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณทิศอีกทีหนึ่ง และด้วยความที่ทั้งโรงยิมมีกันอยู่2คนตัวคุณทิศนี่แหละครับก็เลยอาสาเป็นคู่ซ้อมให้คุณปอเขา และในวันนั้นทั้งสองคนก็ซ้อมอยู่ที่ยิมจนดึกแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือคุณทิศมีเพื่อนสองเลยก็คือคุณปอเขาไม่รู้ว่าเมื่อวานคุณทิศเจออะไรแปลกๆที่โรงยิมแห่งนี้ จนกระทั่งเวลามันผ่านไปหลายชั่วโมง เวลาในตอนนั้นมันทุ่มกว่าๆแล้วคุณปอเขาอาสาออกไปร้านสะดวกซื้อหน้าโรงเรียนครับเพื่อที่จะซื้อของเข้ามากิน ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเขาจะเดินกลับมาที่ยิมอีกครั้ง แต่การกลับมาของคุณปอหลังจากไปร้านสะดวกซื้อท่าทางของเขาดูแปลกไป เพราะว่าคุณทิศเขาเห็นเพื่อนตัวเองมีท่าทีที่ตื่นกลัวและก็ดูรีบร้อน คุณปอรีบเดินเข้ามาหาคุณทิศแล้วก็พูดกับคุณทิศแบบที่ไม่หันหน้ามองมาทางคุณทิศเลย คุณปอเขาบอกว่าทิศกูกลับก่อนนะวันนี้กูรีบมากเลย คือเขาพูดด้วยท่าทีที่ลุกลี้ลุกลน เหมือนกับว่าเขากำลังเห็นหรือไม่ก็กลัวอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณปอไม่ได้มีท่าทีอย่างที่ว่านี้เลยนะครับแล้วก็ตกลงกันแล้วด้วยว่าคืนนี้จะอยู่ซ้อมกันจนดึกแล้วก็จะกลับบ้านพร้อมกัน ซึ่งคุณทิศเองที่ได้ยินเพื่อนเขาพูดจาบอกลาแบบนั้นตัวเขาเองก็ได้แต่ทำหน้างงไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งคุณปอเขาเดินออกจากยิมไปทิ้งให้คุณทิศอยู่คนเดียว ซึ่งจริงๆแล้วคุณทิศเขาก็บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะกลับพร้อมเพื่อนนั่นแหละแต่ด้วยความที่ช่วงเวลาในตอนนั้นมันใกล้จะถึงวันแข่งแล้วครับตัวเขาเองก็เลยไม่อยากจะทำพลาด คุณทิศก็เลยปล่อยเลยตามเลยเพื่อนอยากจะกลับก็ให้เพื่อนกลับไปก่อนตัวเขาเองตั้งใจจะซ้อมต่ออีกสักชั่วโมงนึง แต่จนแล้วจนรอดคุณทิศก็ซ้อมจนเพลินไปหน่อย เวลามันล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับจนกระทั่งบรรยากาศรอบโรงยิมมันเงียบสนิท และจู่ๆประตูห้องน้ำชั้น2ของโรงยิมมันก็ค่อยๆเปิดแง้มออก ไอตอนที่ประตูเปิดออกตัวคุณทิศได้ยินเสียงชัดเจนว่ามันเป็นเสียงของบานพับประตูที่มันเป็นสนิมฝืดๆเสียงนั้นมันดังลั่นให้คุณทิศได้ยิน จนกระทั่งตัวเขาเองค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไปบนห้องน้ำพยายามเพ่งมองไปในความมืดแบบกล้าๆกลัวๆใจหนึ่งเขาก็กลัวว่าจะเพ่งไปเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะสู้สายตาตัวเองให้มันรู้ไปเลย และไม่นานหลังจากนั้น มันก็มีนิ้วมือแห้งๆเหี่ยวๆเหมือนกิ่งไม้ นิ้วมือนั้นมันยาวมากยาวกว่าคนปกติทั่วไป นิ้วนั้นมันค่อยๆสอดออกมาจากช่องประตูที่แง้มเปิดออกและมันก็ค่อยๆเปิดประตูทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งในที่สุด แขนที่ว่านี้มันก็โผล่พ้นประตูมาทั้งแขนมันเป็นแขนที่เรียวเล็กสีดำยาว ซึ่งพอคุณทิศเขาเห็นแบบนั้นตัวเขาเองก็ตกใจใหญ่แต่ว่าพยายามเก็บอาการพยายามก้มหน้าก้มตาแล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็น เขาตัดสินใจเดินไปเก็บของเงียบๆแบบไม่กระตกกระตากเสียงดังพร้อมกับเดินออกมาจากโรงยิมด้วยความกลัวที่มีอยู่เต็มอก แต่ทันใดนั้นเอง ในตอนที่คุณทิศหันหลังให้โรงยิมตัวเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ทิศจะไปไหน
ทิดจะไปไหน
เท่านั้นแหละครับคุณทิศตัดสินใจวิ่งออกมาจากโรงยิมทันทีด้วยความเร็ว เขาวิ่งแบบสุดแรงเกิดจนกระทั่งไปถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้วก็หยุดยืนหายใจหอบสักพัก ก่อนที่จะหันมามองที่โรงยิมอีกครั้ง และสิ่งที่คุณทิศได้เห็นก็คือภาพของผู้หญิงตัวสูงร่างสีดำทะมึนแขนขาแห้งกรังใบหน้าดูซูบตอบในตาเป็นสีแดงก่ำพร้อมกับปากที่ไม่มีริมฝีปาก ตัวของเธอสูงแล้วก็ยืนเอียงไปเอียงมาเหมือนกับว่าแทบจะทรงตัวไม่ได้อยู่แล้ว เธอยืนจ้องมองคุณทิศมาจากหน้าประตูห้องน้ำของโรงยิม และก็แสยะยิ้มให้คุณทิศเล็กน้อย คุณทิศในตอนนั้นเขาตกใจกลัวมากไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเขารีบหันหลังออกจากโรงเรียนแล้วก็วิ่งตรงกลับบ้านวิ่งแบบไม่หยุดเลยแม้แต่ก้าวเดียว คุณทิศวิ่งไปถึงบ้านแล้วก็รีบอาบน้ำสวดมนต์นอนคุมโปงแล้วก็พยายามข่มตานอนให้ผ่านคืนนั้นมาอย่างยากลำบาก ในเช้าวันต่อมาครับแม่ของคุณปอก็โทรมาหาคุณทิศที่บ้าน แม่เขาถามว่าเมื่อวานไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คุณปอเขาถูกรถชนแล้วก็กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณปอกลับมาจากโรงเรียนตอนค่ำกลับมาหลังจากแยกย้ายกับคุณทิศที่โรงยิมนั่นแหละ แม่คุณปอเขาเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อวานคุณปอเขารีบกลับมาบ้านแล้วก็มีท่าทีที่ลุกลี้ลุกลนเข้ามาหาอะไรสักอย่างในห้องนอน ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานคุณปอจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป ซึ่งแม่เขาก็ถามนะครับว่าจะไปไหน และคุณปอเขาก็ตอบแม่กลับมาเพียงแค่สั้นๆว่าจะกลับไปที่โรงเรียน กลับไปทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าแม่เขาเองก็ไม่รู้ถึงเหตุผลเหมือนกัน พอพูดจบคุณปอก็ขี่รถออกมาจากบ้าน เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานแม่เขาก็ได้รับสายจากมูลนิธิปลายสายเขาบอกว่าคุณปอรถชน และการรถชนของคุณปอเนี่ยมันเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแล้วก็ตั้งใจขี่ไปที่เสาไฟฟ้าโดยที่ไม่มีรอยหักหลบเลยแม้แต่นิดเดียว โดยหลังจากวันนั้นพอคุณทิศมาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล สภาพที่คุณทิศเห็นก็คือคุณปอเขาพูดพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวเหมือนกับว่าเขานอนขาดสติอยู่ตลอดเวลา ตาคุณปอเหลือกขึ้นด้านบนแล้วก็บ่นพึมพำ จนแม่คุณปอเขาถามคุณทิศว่าไปเล่นอะไรพิเรนกันมาหรือเปล่า ซึ่งคุณทิศเขาก็ได้แต่บอกความจริงไปนะว่าไม่ได้เล่นอะไรพิเรนเลยตอนที่อยู่โรงเรียนด้วยกันก็ซ้อมกีฬากันแค่นั้นเอง โดยที่ตัวคุณทิศเองเขาก็สงสัยในพฤติกรรมวันนั้นของเพื่อนที่ผมบอกว่าคุณปอเขามีท่าทางที่รีบๆออกจากโรงยิมนั่นแหละ และในวันต่อมาครับคุณผู้ฟัง คุณทิศเองก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง พอเรียนเสร็จก็ซ้อมกีฬาอยู่ที่โรงยิมจนค่ำมืด แต่ว่าครั้งนี้ตัวคุณทิศเขาตัดสินใจว่าตัวเขาเองจะเดินขึ้นไปดูที่ห้องน้ำชั้น2ของโรงยิม ห้องที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด โดยที่ในวันนั้นคุณทิศเขาก็มีการเตรียมตัวมาแล้วนะครับก็คือเอาสร้อยพระที่บ้านเนี่ยคล้องคอมาโรงเรียนด้วย และหลังจากที่ตัวเขาซ้อมกีฬาเสร็จในค่ำวันนั้นก่อนจะกลับบ้านคุณทิศก็เดินขึ้นไปยังชั้น2ของโรงยิมเดินตรงไปที่ห้องน้ำปิดตายห้องนั้น และทันทีที่คุณทิศก้าวเท้าขึ้นบันไดไปมันก็มีลมเย็นพัดเข้ามาตีใส่หน้าคุณทิศเหมือนเคย แต่ครั้งนี้ครับมันไม่ใช่ลมเย็นปกติมันเป็นลมเย็นที่มาพร้อมกับกลิ่นยาง มันเป็นกลิ่นเหมือนกับเป็นกลิ่นเผาไหม้อะไรสักอย่างทั้งๆที่บริเวณนั้นมันไม่มีใครเผาขยะ ไม่มีที่มาของกลิ่นไหม้เลยด้วยซ้ำ คุณทิศเขาเองก็ทำใจกล้าๆกลัวๆเดินตรงไปยังหน้าประตูห้องน้ำแล้วก็บิดลูกบิดหน้าประตู ซึ่งไอ้ประตูที่ว่านี้มันก็เปิดไม่ออกหรอกครับประตูมันล็อกแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นการล็อกจากด้านในด้วย คุณทิศเขาสงสัยว่าใครล็อกห้องเอาไว้และก่อนหน้านี้เมื่อวันก่อนทำไมเขาถึงเห็นประตูมันเปิดแง้มออกมาเองได้ คุณทิศเขาบิดลูกบิดหน้าประตูห้องน้ำอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเขาได้ยินว่าในห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีเสียงของใครสักคนกำลังพูดอยู่ มันเป็นเสียงพูดเบาๆในห้องน้ำและคุณทิดเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าในห้องน้ำมันมีคนอยู่กี่คนเพราะว่าเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเสียงคนพูดครับซึ่งถ้ามันเป็นเสียงคนพูด แสดงว่าในห้องน้ำมันมีคนอยู่ และคนที่อยู่ในห้องน้ำเขาก็ต้องพูดคนเดียว คุณทิดได้ยินเสียงแต่เขาก็จับใจความไม่ได้ว่าคนในห้องน้ำเขาพูดอะไร จนกระทั่งเขาใช้หูของตัวเองแนบเข้าไปกับประตูเพื่อฟังให้มันชัดขึ้นแต่ทันทีที่หูของเขาแนบประตูเสียงที่เขาได้ยินมันดันกลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของประตู เสียงนั้นมันเป็นเสียงผู้หญิงที่เยือกเย็น ทิดหรือเปล่า คุณทิดในตอนนั้นตกใจจนผลักตัวเองออกมาจากประตูทันที ในใจก่อนหน้านี้ที่มันมีความกล้าอยู่เต็มเปี่ยมตอนนี้มันฝ่อขึ้นมาแล้ว คุณทิดค่อยๆเดินถอยหลังหวังจะเดินกลับไปที่บันได เขาจ้องมองที่หน้าประตูแบบไม่ละสายตา แต่แล้วหลังจากนั้นไม่นานประตูห้องน้ำที่มันล็อกอยู่ก่อนหน้านี้เสียงปลดล็อกมันก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงบานพับประตูที่มันค่อยๆเปิดออกและมีใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชะโงกออกมาจากห้องน้ำ ใบหน้าของเด็กผู้หญิงในห้องน้ำคนนั้นมันเป็นใบหน้าของเด็กผู้หญิงม.ต้น ที่มีผิวหนังไหม้เกรียม เบ้าตาของเธอทั้งสองข้างลึกโบเข้าไปด้านในรอยยิ้มที่ปากของเธอแสยะออกเผยให้เห็นฟันของเธอที่ดำสนิท เด็กผู้หญิงคนนั้นค่อยๆกรีดนิ้วที่วงกบประตูแล้วก็ดันตัวเองออกมานอกประตูห้องน้ำก่อนที่เธอจะพูดขึ้นมาเสียงดัง ว่ามึงทำแบบนี้กับกูทำไม ในตอนนั้นตัวคุณทิดเองเขาก็ตกใจจนเตลิดใหญ่เขารีบถอยหลังจนกระทั่งเขาลืมดูว่าขั้นบันไดทางลงมันกำลังรอเขาอยู่จนกระทั่งก้าวแรกของขั้นบันไดมันทำให้เขาพลาด คุณทิดกลิ้งตกลงมาจากบันไดชั้น2ของโรงยิมจนกระทั่งขาเขาแพลง ก่อนที่เขาจะรวบรวมสติแล้วก็พยายามลากขาตัวเองออกจากโรงยิมทั้งๆที่บรรยากาศโดยรอบมันมีแต่เสียงของเด็กผู้หญิงคนนั้นพูดอยู่ซ้ำๆว่ามึงทำแบบนี้กับกูทำไมมึงทำกูทำไมกูไปทำอะไรให้มึง ในตอนนั้นตัวคุณทิดเองก็คิดอะไรไม่ออกเขารีบพยายามพาตัวเองออกมาจากโรงยิมโดยทิ้งทั้งกระเป๋าทั้งเครื่องมืออุปกรณ์กีฬาทุกอย่างไว้ในโรงยิมนั่นแหละ จนกระทั่งตัวเขาลากขาตัวเองออกมาถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้วก็บังเอิญเจอกับลุงนักการพอดีลุงเขาก็งงนะครับในครั้งแรกที่เขาเห็นสภาพของคุณทิดลุงเขาถามว่าทำไมออกมาสภาพนี้ล่ะแล้วกระเป๋านักเรียนอยู่ไหนแล้วทำไมเดินลากขามาแบบนี้บาดเจ็บหรือเปล่า จนท้ายที่สุดคนที่มีสติที่สุดก็คือลุงนักการเนี่ยแหละ ลุงเขาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้คุณทิดซ้อนท้ายพร้อมกับขี่รถพาคุณทิดไปโรงพยาบาลใกล้โรงเรียนก่อนที่คุณทิดเขาจะมารู้ภายหลังครับว่าตัวเขาเองกระดูกหัก หลังจากที่ออกมาจากโรงยิมคุณทิศก็ไปปฐมพยาบาลที่โรงพยาบาลเดียวกันกับคุณปอเนี่ยแหละ พอรู้ตัวว่าขาหักแล้วก็เข้าเฝือกเรียบร้อย ในระหว่างที่คุณทิศกำลังรอแม่มาเซ็นเอกสารตัวเขาก็เดินขึ้นไปเยี่ยมคุณปอตั้งใจจะไปอยู่กับเพื่อนรอแม่มานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนที่เดินขึ้นไปถึงวอร์ดที่คุณปอพักฟื้นคุณปอเองเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะกลับมามีสติสัมปชัญญะเหมือนเดิมแล้วและคำแรกเลยครับที่ทั้งสองคนเจอหน้ากันคุณปอเขาถามว่ามึงเจอนุ่นแล้วใช่ไหม คุณทิศเองก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาเมื่อกี้ให้คุณปอฟัง จนทำให้คุณทิศเขารู้ว่าในเย็นวันนั้นในวันที่ตัวเขานัดกับคุณปออยู่ซ้อมกันจนดึกและตอนที่คุณปอออกไปหาอะไรกินแล้วก็รีบกลับบ้านก่อนวันนั้นนั่นแหละ ตอนที่เดินกลับมาที่โรงยิมครับคุณปอเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าห้องน้ำชั้น2ของโรงยิมในตอนแรกที่เขาเห็นเขาก็เดินเข้ามาตั้งใจจะมาแซวคุณทิศเนี่ยแหละว่าคุณทิศพาสาวมาดูตัวเองซ้อมแต่พอยิ่งคุณปอค่อยๆเดินก้าวเท้าเข้าไปพอเพ่งมองดีๆตัวเขาเดินเห็นเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อนุ่น เด็กที่ชื่อนุ่นที่คุณปอเห็นเธอมีลักษณะไม่เกรียมแล้วก็ยืนจ้องหน้ามองมาทางคุณปอ ซึ่งพอเขาเห็นแบบนั้นตัวเขาก็ตกใจแล้วก็รีบขอตัวกลับบ้าน วันนั้นคุณปอเขาไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเขาเองตาฝาดหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ได้บอกเรื่องที่เขาเห็นนี้กับคุณทิศ จนกระทั่งคุณทิศเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟังในวันนี้เนี่ยแหละ โดยหลังจากที่ทั้งสองคนเขารู้แล้วครับว่าดวงวิญญาณที่ห้องน้ำบนชั้น2ของโรงยิมเป็นวิญญาณของเด็กที่ชื่อนุ่นทั้งสองคนเขาก็มานั่งรื้อความหลังกัน โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วเมื่อหลายปีก่อน ในสมัยที่ทั้งคุณปอกับคุณทิศยังเรียนอยู่ชั้นม.3 คุณทิศเขาบอกผมนะว่าจริงๆตัวเขาเองก็รู้สึกผิดกับเรื่องนี้แหละแล้วก็ฝังใจมาถึงทุกวันนี้ด้วย ช่วงม.3 มันเป็นช่วงที่ตัวเขาเองมีเพื่อนเยอะมากๆแล้วก็เพื่อนแต่ละคนเกเรทั้งนั้นเลยคุณผู้ฟังสังคมเพื่อนของเขาในตอนนั้นมันบ่มเพาะให้ตัวเขาเองเริ่มก้าวร้าวตามเพื่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขากลายเป็นเด็กที่ชอบแกล้งคนอื่น โดยหนึ่งในคนที่เขาชอบแกล้งก็คือเด็กผู้หญิงที่ชื่อนุ่นเป็นน้องนักเรียนม.1 ที่ดูเหมือนกับว่าน้องเขาเองจะเป็นคนช้าๆครับคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าน้องเขาจะเป็นคนที่เรียนรู้ช้า พูดจาช้าๆเนิบๆแล้วก็ไม่ค่อยทันคน คุณทิศเขาบอกว่าถ้าเขาจำไม่ผิดนะไอ้วันที่เกิดเรื่องน้องนุ่นคนนี้เนี่ยเขาก็นั่งรอผู้ปกครองอยู่ที่โรงยิมเนี่ยแหละแล้วบังเอิญคุณทิศกับคุณปอเห็นทั้งสองคนก็เลยแกล้งน้องโดยการที่พาน้องเข้าไปแอบในห้องน้ำแล้วก็เล่นซ่อนแอบกัน คือเหมือนกับว่าชวนน้องเล่นซ่อนแอบนั่นแหละครับคุณผู้ฟังแล้วก็ให้น้องไปแอบเพียงแต่ว่าพอน้องเขาเข้าไปแอบในห้องน้ำทั้งสองคนดันไม่หาแล้วก็หนีกลับบ้านเลย โดยที่หลังจากวันนั้นคุณทิศกับคุณปอก็ไม่เคยเจอน้องผู้หญิงคนนี้อีกเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาไปไหน ตอนแรกเขาคิดนะครับว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นเด็กช้าๆแล้วก็ชอบโดนแกล้งแบบนี้เนี่ยแหละพ่อแม่ของน้องน่าจะพาน้องย้ายโรงเรียนไปแล้วหรือเปล่า จนกระทั่งเวลามันผ่านมาหลายปีเรื่องราวทั้งหมดมันก็มาถูกเปิดเผยเพราะว่าทั้งสองคนเจอน้องอีกครั้งเพียงแต่ว่าเจอน้องเขาในลักษณะที่น้องเขาเป็นผี และรู้สึกว่าหลังจากนั้นน่าจะปีกว่าๆได้มั้งครับคุณผู้ฟังจนในตอนที่ตัวคุณทิศกับคุณปอเองใกล้จะเรียนจบตัวเขาก็มารู้เรื่องราวของน้องที่ชื่อนุ่นจากครูคนหนึ่งที่เคยเป็นครูที่ปรึกษาของน้องเขาณช่วงเวลาที่น้องที่ชื่อนุ่นเขาอยู่ม.1 ครูคนนั้นเขาเป็นครูที่ปรึกษาของห้องเด็กม.1 ใช่ไหมครับ แต่ไอตอนที่คุณทิศกับคุณปอจะเรียนจบครูคนนั้นเขาดันย้ายมาเป็นครูที่ปรึกษาของห้องคุณทิศพอดี พอมีโอกาสคุณทิศก็เลยสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่ชื่อนุ่นเมื่อหลายปีก่อน ในตอนแรกครูเขาเองก็จำไม่ได้หรอกนะครับว่านุ่นไหนเพราะว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยเด็กที่ชื่อนุ่นเยอะมากเลยนะคุณผู้ฟังและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวมันผ่านมานานหลายปีแล้ว จนกระทั่งคุณทิศเองต้องย้ำไปว่าน้องคนที่ชื่อนุ่นน้องคนที่ช้าๆหน่อย ซึ่งพอพูดแบบนี้ครับครูเขาก็เลยจำได้แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณทิศฟัง ว่าจริงๆแล้วครอบครัวของน้องที่ชื่อนุ่นเนี่ยเขาไม่ได้พาน้องย้ายโรงเรียนหรอกเพียงแต่ว่าครอบครัวของน้องเกิดอุบัติเหตุและน้องก็เสียชีวิตในเหตุการณ์ ส่วนอุบัติเหตุที่ว่านี้ก็คือบ้านของน้องเขาโดนไฟไหม้แต่ไฟไหม้จากสาเหตุอะไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วครูเองเขาก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน และจากเรื่องราวทั้งหมดที่คุณทิศได้ฟังมาจากครูตัวเขาเองก็รู้สึกผิดมากๆเลยครับที่แกล้งน้องเขาแบบนั้นแล้วก็ลืมน้องเขาไปเลยด้วย และคุณทิศเองเขาก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรทำไมน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วดวงวิญญาณของน้องถึงมาสิงอยู่ที่ห้องน้ำห้องนั้นห้องที่ตัวเขากับคุณปอแกล้งน้องเขาให้เล่นซ่อนแอบแล้วก็ไม่ยอมหาน้องเขา ปล่อยให้น้องเขาปิดขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำห้องนั้นจนกระทั่งน้องเขาเสียชีวิตและวิญญาณก็วนกลับมาที่นั่นอีกครั้ง เรื่องราวนี้ของคุณทิศครับคุณผู้ฟังผมคิดแบบนี้นะเอาเรื่องของวิญญาณก่อนเลยแล้วกันการที่น้องเขาเสียชีวิตแล้ววนกลับมาที่เดิมนั่นก็คือห้องน้ำของโรงยิม ในใจลึกๆของผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่น้องเขาฝังใจหรือเปล่า ในห้องน้ำชั้น2ของโรงยิมแห่งนั้นครับมันอาจจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่น้องเขารู้สึกกลัวหรือไม่ก็หดหู่ใจหรือไม่ก็ฝังใจ แล้วมันบังเอิญว่าหลังจากนั้นน้องเขาดันมาเสียชีวิตไอ้จิตใจที่มันรู้สึกผูกพันแล้วก็กลัวไอ้ห้องห้องนั้นนั่นแหละมันก็เลยเป็นตัวเหนี่ยวรั้งให้น้องกลับมาอยู่ที่นั่นมาสิงอยู่ในห้องน้ำปิดตายห้องนั้นห้องที่น้องเขากลัวฝังใจนั่นแหละโอ้โหแบบนี้น่ากลัวจริงๆนะคุณผู้ฟังน่าสงสารแล้วก็น่าหดหู่มากๆด้วย ใจหนึ่งผมก็เข้าใจคุณทิศแล้วก็เข้าใจคุณปอด้วยนะครับ ในช่วงชีวิตหนึ่งรู้สึกว่าจะช่วงม.3 ม.4 นั่นแหละมันเป็นช่วงที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะเพื่อนเยอะเขาว่ากันว่านะถ้าเกิดว่าจะได้ดีหรือว่าเลือกทางถูกเนี่ยก็จะเลือกถูกยาวๆไปเลย หรือว่าถ้าหากเลี้ยวทางผิดหรือว่าคบคนผิดมันก็จะไปยาวๆเหมือนกัน เรื่องการบูลลี่กันในโรงเรียนหรือว่าการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนเนี่ยมันมีอยู่เสมอแล้วก็ไม่มีทางหายไปหรอกครับคุณผู้ฟัง ถ้ามีลูกมีหลานแล้วก็อาจจะต้องสอนเขาให้มีภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานเรื่องพวกนี้ ภูมิต้านทานการกลั่นแกล้งหรือว่าภูมิต้านทานการเข้าสังคมที่มันไม่ดีตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องสอนกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พ่อแม่สมัยใหม่เขาถึงพูดกันไงครับบางทีเนี่ยถ้าเลือกได้นะพ่อแม่สมัยใหม่เขาก็อยากจะซื้อสังคมให้กับลูกอย่างน้อยที่สุดเลยสังคมที่พ่อแม่เขาเลือกให้เนี่ยมันก็จะกลั่นกรองเรื่องพวกนี้ออกไปได้ในระดับหนึ่ง จนท้ายที่สุดแล้ว ตัวเด็กเนี่ยแหละครับต้องเป็นคนเลือกเองเลือกที่จะปกป้องตัวเองแล้วก็เลือกที่จะอยู่ให้ได้มีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณทิศตัวคุณเองคิดว่าการที่ดวงวิญญาณของน้องนุ่นวนกลับมาสิงที่ห้องน้ำของโรงยิมมันเป็นเพราะว่าจิตสุดท้ายของเขารู้สึกกลัวห้องน้ำห้องนั้นมันก็เลยกลับกลายเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งให้ตัวน้องเองไปจากที่นั่นไม่ได้จริงๆอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ